จากกรณีศาลอาญาไม่ให้ประกันตัวแยม ธมลพรรณ์ อดีตนางเอกละครพื้นบ้าน พร้อมนายภูมิพัฒน์หรืออ้ำสามี ผู้ต้องหาคดีร่วมกันเปิดเว็บพนันออนไลน์ มีเงินหมุนเวียนกว่า 7,000 ล้านบาทต่อเดือน เนื่องจากคดีมีอัตราโทษสูงทำให้ทั้งหมดถูกนำตัวไปควบคุมที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ และทัณฑสถานหญิงกลางเมื่อวันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมา ล่าสุดครบกำหนดกักโรค 5 วันแล้ว คุณโศรยา ฤทธิ์อร่าม ผู้อำนวยการทัณฑสถานหญิงกลาง เปิดเผยกับทีมข่าวช่อง 7 ว่า วันนี้ครบกำหนดกักตัวในห้องกักโรค 5 วันแล้ว เบื้องต้นไม่พบติดเชื้อโควิด หลังจากนี้ทัณฑสถานหญิงกลางจะย้ายแยม ธมลพรรณ์ มาควบคุมต่อที่ห้องกันชนอีก 7 วัน ตามมาตรการป้องกันโควิด -19 ของกระทรวงสาธารณสุข เมื่อครบกำหนด 7 วันจึงจะย้ายไปอยู่รวมกับผู้ต้องขังรายอื่นๆ ส่วนสุขภาพร่างกายของผู้ต้องขังยังไม่ได้รับรายงานว่ามีอะไรผิดปกติ ผู้ต้องขังก็ใช้ชีวิตและปรับตัวในเรือนจำตามปกติ อย่างไรก็ตามขณะนี้ผู้ต้องขังออกจากห้องกักโรคแล้ว ซึ่งวันนี้คาดว่าน่าจะมีญาติมาเยี่ยมค่ะ
ทุกคนมากเลยนะครับที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ